ผมสรุปให้ฟังสั้นๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับผมมันจะมีอยู่ 3 สิ่งหลักๆเลยนะครับผมที่ iPhone Air เนี่ยทำได้ดีกว่า 16 Pro Max นะครับดีกว่าจริงๆ แบบว่าไม่มี catch เลยนะครับผมคือดีแบบดีไปเลยนะครับผมเห็นชัดเจนอันนี้นะครับเอาเรื่องดีๆก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าหลังจากนี้นะครับทุกท่านก็น่าจะเดาออกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเรื่องแรกนะครับผมเป็นตัว Ceramic Shield 2นะครับผมที่อยู่ด้านหลังนะครับของตัว iPhone Air นะครับซึ่งมันจะทนรอยขีดข่วนมากกว่านะครับผมแล้วก็แข็งแรงกว่าตามลำดับนะครับผมมากกว่าตัว 16 Pro Max นั่นเองนะครับเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องกล้องนะครับผมที่กล้องหน้าของมันเนี่ยมีลูกเล่นเยอะกว่ามากนะครับผมมีทั้ง Center Stage เอยนะครับผมปรับหมุน Portrait Landscape ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องหักมือเลยนะครับถ่ายสบายนะครับผมเซ็นเซอร์มันใหญ่กว่า แล้วก็มี megapixel count ที่เยอะกว่านะครับผมอาจจะส่งผลให้การถ่ายภาพมันคมได้ง่ายขึ้นนะครับผมไม่ต้อง require แสงเยอะนะครับไม่เหมือน 16 Pro Max เลยประมาณนี้นะครับรวมถึงยังถ่ายวิดีโอได้นิ่งกว่าด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามององค์รวมแล้วนะครับผมมันดีกว่าในทุกๆด้านเลยนะครับเพราะมันเป็นการ major upgrade กล้องหน้าเข้ามานะครับรวมถึงหลายๆท่านนะครับต้องการที่จะแบบเป็น dual record ก็ได้นะครับผมถ่ายกล้องหน้าพร้อมกับถ่ายกล้องหลังนะครับผมให้คนเขาเห็นว่าเรา reaction เป็นยังไงเวลาเราดูอะไรเหมือนกับที่เราอยู่ใน perspective ของคนดูอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่หลากหลายนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย 16 Pro Max ทำไม่ได้นะครับหรือทำได้ก็ผมเข้าใจว่ามันจะมี third party application อยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ดีเท่าตัว default camera app อยู่แล้วนะครับเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่อง Bluetooth 6.0 นั่นเองนะครับผมที่จะรองรับอนาคตมากกว่านะครับอย่างไรก็ดีนะครับว่า Bluetooth จะส่ง AirDrop เร็วไม่เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอยู่ที่ว่าเครื่องที่คุณจะส่งเนี่ยนะครับผมก็ต้องเป็น 6.0 เหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบว่าเครื่องหนึ่ง6.0 เครื่องหนึ่ง5.3 อย่างเงี้ยนะครับแล้วมันจะส่งเร็วเท่ากันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมมันก็จะเหมือนกับเป็น bottleneck นะครับคล้ายๆกับ Wi-Fi 6 Wi-Fi 7 เราเตอร์กับตัวโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นนะครับผม Bluetooth ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น advantage อันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ future proof มากกว่านะครับทั้งหมดที่ผมพูดไปนี้เนี่ยคือแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับผมในราคาที่มันห่างกันแค่นี้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับผมการที่ตัว iPhone Air ใส่กล้องหลักตัวเดียวเข้ามานะครับมันไม่สามารถมีความ versatile ได้สูงนะครับแล้วก็เป็นกล้องตัวนี้เนี่ยมันอ่อนกว่านะครับผมตัวเซนเซอร์มันเนี่ยใช้ของเก่าเข้ามาอีกทีหนึ่งด้วยนะครับการถ่ายเลนส์ ultra wide ไม่ได้นะครับผมถ่าย macro ไม่ได้ซูมไม่ดีกันสั่นได้น้อยกว่าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมรวมถึงการถ่ายวิดีโอที่แบบคุณต้องการจะ cinematic mode นะครับผมถ่ายหน้าชัดหลังเบลอละลายไม่ได้นะครับถ่าย 4K 120 แบบ slow motion ให้ภาพคมๆไม่ได้นะครับลำโพงเสียงก็สู้ตัว iPhone 16 Pro Max ไม่ได้นะครับไมค์ก็คุณภาพไม่ได้เท่าเลยนะครับเพราะว่าไมค์ array มันคนละแบบกันเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีจำนวนของไมค์เนี่ยน้อยกว่าเยอะนะครับนั่นคือสรุปคร่าวๆนะครับว่ามันทำอะไรได้ดีนะครับผมแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมต่อมาเรามาคุยเรื่อง detail เชิงลึกกันนะครับสิ่งที่น่ายินดีแล้วน่าผิดหวังในเวลาเดียวกันเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องหน้าจอนะครับสองตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันหลักๆอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับตัว iPhone Air เนี่ยจะมีความสว่างสูงสุดมากกว่านะครับผมอยู่ที่ประมาณ 3,000 nits นะครับแต่ว่าหน้าจอโดยรวมของตัว 16 Pro Max เนี่ยมีความใหญ่กว่านะครับผมเต็มตามากกว่านะครับถ้าเกิดว่าถามผมแล้วนะครับว่าผมชอบแบบไหนนะครับส่วนตัวแล้วผมชอบแบบใหญ่ๆมากกว่านะครับมันแน่นมันเต็มตาดีนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึง 6.5 นิ้วของ iPhone Air แล้วเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในระดับใหญ่เหมือนกันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่บอกผมว่าเอ้ยจริงๆตัว iPhone 16 Pro Max เนี่ยมันใส่กระเป๋าไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะพี่ในคลิปพี่ทำไมมันดูเทอะทะจังเลยผมขอโทษครับก่อนหน้านี้ผมอ้วนนะครับ ขอโทษจริงครับขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมก็เลยแบบว่าดูมันเหมือนเทอะทะนะครับมันใส่กางเกงลำบากนะตอนนี้แบบว่าไม่มีปัญหานั้นแล้วนะครับผมผิดเองนะผมอ้วนเองนะครับ ต่อมานะครับผมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าหน้าจอของมันเนี่ยที่เป็น anti reflective coating มาใหม่นะครับผมเป็นการป้องกันแสงสะท้อนนะครับที่ Apple แบบว่าทำมา 7 ชั้นเลยพวกนี้นะครับในตัว iPhone 17 Series ทุกรุ่นเนี่ยนะครับมันมีความ glossy น้อยลงไปค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผมไม่ได้เยอะถึงระดับแบบ Samsung S25 Ultra อะไรประมาณนั้นนะครับแต่พอเทียบกันแล้วนะครับว่าความการสะท้อนการตัดแสงต่างๆนานาระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยเห็นผลเลยนะครับผมระดับหนึ่งนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมันทำให้หน้าจอของตัว iPhone Air เนี่ยมีภาษีดีกว่านะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้โฟกัสในเรื่องความสว่างมากขนาดนั้นนะครับผมเอาตามตรงแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณพูดกันแบบแบๆเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดใช้งาน outdoor นะครับผมคุณถ่ายวิดีโอ outdoor นะครับสองตัวนี้นะครับเปิดไฟสุดนะครับจะได้เห็นว่าคุณถ่ายอะไรติดบ้างถ่ายอะไรเป็นยังไง composition ยังไงบ้างอะไรพวกนี้เนี่ย iPhone Air อยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับผมไฟ dim กระจุยนะครับน่าจะก่อนตัว 16 Pro Max แบบหลายนาทีมากๆนะครับผม 16 Pro Max อาจจะยังไม่เคยลงไปที่ 80%เลยนะครับตัว iPhone Air เนี่ยมันไปแบบ 50 30 จะศูนย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับผมในแง่ของการแบบถ่ายกลางแดดถ่ายแบบ outdoor กลางชายหาดอะไรเงี้ยนะครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าคุณติดฟิล์มใส่เคสอีกนะครับผมมันก็จะยิ่ง generate heat มากขึ้นนะครับผมยิ่งเร็วขึ้นอีกต่างหากนะครับก็เรียกว่านะครับความสว่างอันนี้เนี่ยสู้แสงแดดได้จริงนะครับผมแต่ว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับผมสามารถเล่นเกมต่างๆที่ support เป็น 120 fps เนี่ยได้ลื่นเหมือนกัน 100%นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม ROV PUBG Call of Duty Mobile นะครับผมหลายๆลื่นๆเหมือนกันเลยไม่มีความแตกต่างนะครับแต่ว่านะครับมันมีคำว่าแต่คำใหญ่ๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาขยายความตรงนี้ในอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ Killer Feature อันหนึงของ iPhone Air ก็คือเรื่องความเบานะครับผมแล้วก็ความบางมากๆนะครับผมเทียบกับ 16 Pro Max เนี่ยเรียกว่าแบบคนละเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับคนละยุคเลยเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับผมในแง่ของการดีไซน์นะครับอันนี้เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า target market ของเขานะครับผมและ category ของเขาเนี่ยแบ่งกันอย่างชัดเจนนะครับการจัดถือโดยรวมการ handling เนี่ยมันก็ต้องสบายกว่าอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องเจ็บนิ้วนะครับผมแล้วก็จับได้เต็มไม้เต็มมือมากกว่านะครับเพราะเครื่องมันไม่เทอะทะนะครับมันไม่ได้ใหญ่เท่ากันอย่างเงี้ยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมไม่เคยเห็น user คนไหนเลยนะครับผมที่คุยกับผมเนี่ยแล้วบ่นว่าแบบเฮ้ยผมอยากให้มือถือผมบางขึ้นหรือมันเบาลงนะครับผมโดยที่ว่ามันเสียสละในเรื่องของแบตเตอรี่ไปนะครับผมแล้วก็เรื่องการระบายความร้อนโดยรวมออกไปเลยนะครับผมคือทำแย่ลงมากๆเพื่อแลกกับความบางที่มันอาจจะแบบรู้สึกได้จริงนะครับผมแต่ว่าก็เบาจริงอย่างเงี้ยแต่ว่า <laughs> หลายๆอย่างมันหายไปขนาดนั้นเนี่ยทุกท่านก็คงไม่ได้บ่นเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมครับผมทุกคนบ่นเหมือนกันหมดนะครับว่าเฮ้ยแบต iPhone ฉันหมดเร็วนะแบต iPhone ฉันมันโอ้โหไหลเป็นน้ำ iPhone ฉันมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้หน้าจอมันใหญ่ขึ้นนะครับมองตัวหนังสือมันยากนะครับอยากให้เป็นรุ่นใหญ่อะไรพวกนี้นะครับไม่เคยมีใคร complain เลยนะครับว่ามือถือฉันหนาเกินไปนะครับผมถ้าได้ผมเคยคุยมานะครับกลายเป็นว่าตัว iPhone Air นะครับอยู่ใน category เครื่องประดับมากกว่าจะเป็นการใช้งานแบบ practical ทุกรูปแบบนะครับผมเมื่อเทียบกับ Pro Model นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นปัจจุบัน 17 Series นี้นะครับผมหรือว่าจะเป็น 16 Pro Max 16 Pro ปีที่แล้วเองก็ตามนะครับและที่สำคัญก็คือว่านะครับมือหนึ่งราคาเท่ากันนะครับ <laughs> <laughs> Pro Max ด้วยนะครับผมมือหนึ่งราคาเท่ากันนะครับปัญหาหลักอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่อง build quality นะครับผมแน่นอนนะครับว่าทั้งสองตัวนี้ทำจากไทเทเนียมเกรด5นะครับผมเหมือนกันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องการป้องกันการงอนะครับมันงอยากอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรงจริงๆนะครับผมเข้าใจได้ว่ามันสามารถงอได้ด้วยมือเปล่าแน่นอนนะครับผมแต่ว่าต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนะครับผมถึงจะเห็นว่ามันแบบมันมีการงอออกมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปแกล้งมันจริงๆนะผมว่าถ้าเกิดว่าตรง volume up volume down ตรงนั้นที่คุณงออย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับประเด็นสำคัญของมันก็คือว่านะครับตัว Titanium Frame อันนี้เนี่ยมันเป็น glossy finish นะครับผมเป็นไทเทเนียมขัดเงานะครับเงาวับเหมือนกับทุกสีเลยนะครับผมมันทำให้มันมีโอกาสเป็นรอยขนแมวรอยขนข่วนเล็กๆน้อยๆได้ง่ายมากนะครับผมง่ายกว่าการเป็นแบบเป็นด้านๆเป็นสักๆเยอะเลยนะครับที่เขายิงทรายมานะครับไม่ใช่แค่เป็นรอยง่ายอย่างเดียวนะเป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็บังคับใส่เคสไปในปริยายด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะเลือกจะไม่ใส่ก็ตามนะครับคุณมีทางเลือกไม่มากนะครับเพราะว่า protection ต่างๆในแง่ของการป้องกัน cosmetic ที่มันโดน damage เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับเมื่อเขาทำ glossy finish มาแบบนี้นะครับถ้าคุณต้องการความบางขั้นสุดนะครับผมไม่ใส่เคสไม่ใส่อะไรเลยนะครับผมไม่แปะฟิล์มไม่ใส่เคสอะไรพวกนี้เนี่ยวางบนโต๊ะก็ลำบากนะครับผมมันก็จะมีการเสียดสีที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีการ wobble เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ camera bump มันใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับผมทำให้มันเกิด damage แล้วก็เป็นรอยได้ง่ายนะครับผมก็เลยคิดว่าตัว iPhone Air ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดว่ามันจะเป็น iPhone ที่ราคาจะตกมากที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยก็คงไม่ใช่ speculation ที่มันไกลความจริงสักเท่าไหร่นะครับพูดกันตามตรงแล้วนะครับผมถ้าเรื่องความสวยเนี่ยผมให้10เต็ม10เลยนะครับผมสวยทุกมุมนะครับผมทุกความแบบ sleek ของมันนะครับทุก detail นะครับการออกมาแบบมันมินิมอลนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีความ luxury ที่สูงมากนะครับแต่แลกมาด้วยการที่ว่าคุณถูกลดทอนเรื่อง practical use ทุกอย่างเลยนะครับและที่มันเคราะห์ซ้ำหนักไปมากกว่านั้นก็คือว่านะครับตัว CPU ที่อยู่ในตัว iPhone Air เนี่ยนะครับผมมันจะใช้ชิปตัวล่าสุดอย่าง A19 Pro นะครับแต่ตัว A19 Pro ที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPhone 17 Pro แล้วก็ iPhone 17 Pro Max นะครับมันเป็นเวอร์ชันถูก nerf ลงมานะครับผมในแง่ของการใช้งานกราฟิกหรือ GPU นะครับซึ่งหายไปเต็มๆ1 core นะครับผมเดาว่าเขาออกแบบมาแบบนี้เนี่ยเพื่อจะให้มันกินไฟน้อยลงในแง่ของการใช้งานกราฟิกนะครับผมให้เพื่อประหยัดพลังงานโดยเฉพาะนะครับโดยที่ว่ายัง maintain performance ที่แบบมากกว่าตัว A19 ธรรมดาอยู่นะครับส่งผลให้ความแรงโดยรวมนะครับผมถึงแม้ว่าตัว CPU เนี่ยจะแรงขึ้นประมาณ 20%นะครับผมแล้วก็ตัว GPU เนี่ยจะมีความเร็วขึ้นประมาณ 10-15%นะครับเมื่อเทียบกับ A18 Pro ที่อยู่ใน iPhone 16 Pro Max นะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่าตัวเลขค่อนข้างจะ impressive มากนะครับผมมันประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับผมแล้วก็แรงขึ้นเล็กน้อยในเวลาเดียวกันด้วยนะครับแต่ว่านะครับไอตัวเลขที่มันแรงขึ้นพวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่burst สั้นๆ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดพูดตามตรงแล้วนะครับผมปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันแรงมากขึ้นขนาดไหนนะครับผมมันลดลงขนาดไหนในแง่ของการกินพลังงานนะครับปัญหามาอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้งานหนักๆแล้วนะครับผมอย่างเช่นการเล่นเกมนะครับผมเป็นเกม ROV แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นห้องที่เปิดแอร์แล้วก็ตามนะครับผมเฟรมมันมีโอกาสตกอย่างมากเลยนะครับผมเรื่องเฟรมตกเนี่ยมันตกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันตกเท่าไหร่นะครับผมไม่ต้องพูดถึง benchmark ที่มันออกแบบมาให้เป็น GPU load แบบ 100%นะครับผมอาจจะเป็น 3D Mark อะไรพวกนี้เนี่ยรอบแรกแรงรอบ 2 ก็ตกกระจุยเลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามัน throttle นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถ keep up กับการ display temperature ได้เลยนะครับคือคะแนนต่างกันเยอะมากๆแน่นอนนะครับผมระหว่างรอบแรกแล้วก็รอบ2นะครับ ROV คุณคงไม่ได้เล่นแบบ 3 นาที 5 นาทีอยู่แล้วจริงไหมคุณเล่น 20 กว่านาทีครึ่งชั่วโมงบางที 2-3 ตาติดเกือบ 2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมแล้วก็ยิ่งช่วงนี้ฮีโร่มันโห <laughs> ตัวเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยนะครับผมโกเวล่าใช่ไหมครับตัวล่าสุดของมันอ่ะคือ ไม่น่าจะไหวนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะว่ามันไหวขนาดไหนนะครับปัญหาจริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับผมตัว logic board นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างของไอตัว iPhone Air ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงโมดูลกล้องนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับตัวจะเป็นตัว CPU เป็นตัว RAM เป็นอะไรโมเด็มต่างๆอยู่นั้นหมดเลยนะครับผมรวมถึงตัวเซ็นเซอร์กล้องแล้วก็ตัวกล้องเองด้วยก็ตามนะครับผมคล้ำอยู่ในนั้นหมดนะครับพื้นที่หลังจากนั้นนะครับผมข้างล่างนั้นเนี่ยเป็นแบตทั้งหมดเลยนะครับผมคือเขาต้องการจะแบบใช้ทุก space เพื่อแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับผมแบตเตอรี่ใหญ่ได้เท่าไหร่นะครับผมใส่ได้เท่าไหร่เนี่ยใส่ไปหมดเลยนะครับคุณเห็นดีไซน์ภายในของมันแล้วเนี่ยคุณก็น่าจะเห็นปัญหาของมันไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับคือแน่นอนนะครับว่ามันกินไฟน้อยลงนะครับผม CPU มันประหยัดพลังงานมากขึ้นแรงขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเป็น innovation ที่ดีนะครับแต่การใส่ให้มันอยู่ใน form factor ที่มันเล็กขนาดนั้นเนี่ยนะครับบวกกับที่ด้านหลังของมันนะครับผมจะเป็นตัว Ceramic Shield 2นะครับผมแบบว่าครอบมาเต็มเบ้าเลยนะครับผมคือคุมทุกมุมเลยนะครับผมกลายเป็นว่าการระบายความร้อนอะไรเนี่ยก็จะยิ่งแย่เข้าไปอีกนะครับพูดง่ายๆก็คือว่านะครับทำให้เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับผมกลายไปยิ่งทำให้ตัว iPhone 17 ที่เป็นรุ่นน้องเล็กสุดในปีนี้นะครับผมน่าจะกลายเป็น iPhone ที่มีความคุ้มค่านะครับผมแล้วก็มีฟีเจอร์ per dollar ที่คุ้มที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับผมคือการอัปเกรดมันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วมันก็ใกล้ชิดกับรุ่น Pro มากขึ้นนะครับผมกับฟีเจอร์ที่หลายๆคนใช้อย่างเงี้ยนะครับอย่างกล้องเนี่ยผมมองว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับผมก็รุ่น Pro อาจจะไม่มีความหมายอะไรนะครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับตัว iPhone 17 เนี่ยราคาเท่าเดิมนะครับเท่ากับ iPhone 16 นะครับแล้วก็ได้ storage ที่มากขึ้น 2 เท่านะครับพอมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยตัว iPhone Air ก็คือจบตรงนั้นเลยนะครับผมคือไม่เข้าคายไม่ออกนะครับซึ่งตัว iPhone 16 Pro Max เองเนี่ยพูดกันตามตรงแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะระบายความร้อนสู้ตัวท็อปอย่าง 17 Pro Max ที่เพิ่งออกมาใหม่ไม่ได้นะครับผมในแง่ของการเล่นเกมแบบสมมุติว่าคุณไปเล่นเกมแบบที่ไม่มีแอร์ในห้องน้ำที่ผมทำเนี่ยนะครับเปิดสุดต่างๆนานาอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลากกันสัก2-3 ชั่วโมงเนี่ย16 Pro Max อาจจะสู้ไม่ได้นะครับอาจจะมีการ frame drop ได้นะครับผมมั่นใจนะครับว่า 17 Pro Max เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเกิดเล่นสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับผมในกรณีที่แบบเป็นเดือนเมษาด้วยนะครับเพราะตอนนี้ถ้าที่ผมเจอเนี่ยก็คือว่าช่วงต้นปีนะครับผมประมาณกลางๆปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นนานๆนะครับผม16 Pro Max ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่เรากำลังพูดถึงห้องไม่เปิดแอร์อยู่นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็น cherry on top ยัดเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่มันถูกเอาออกไปขนาดนั้นนะครับฟีเจอร์ที่มันหายไปเยอะขนาดนั้นยังไม่พอนะครับการใช้ตัว A19 Pro นะครับผมชิป C1X นะครับผมแล้วก็ N1 เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับผมในแง่ของการประหยัดพลังงานนะครับแต่ว่านะครับตัว iPhone Air ตัวนี้เนี่ยยังใช้แรมแบบ8 GB เท่ากับตัว 16 Pro Max อยู่เลยนะครับผมไม่ใช่ 12 GB เหมือนตัวท็อปนะครับซึ่งตัว A19 Pro ตัวนี้เนี่ยมีการโฆษณาอย่างแน่นหนานะครับผมแล้วก็หนักแน่นมากๆนะครับว่ามันเก่งเรื่องการประมวลผล AI นะครับประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับผมคำนวณต่างๆได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมี bandwidth ที่เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าแรมที่มัน <laughs> เรียกว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับผมทำให้มันมีองค์ความรู้ต่างๆของ AI หรือว่าตัว Siri เองเนี่ยหรือว่า Large Language Model เองเนี่ยนะครับผมมันไม่เพียงพอเนี่ยมันก็ผมก็ค่อนข้างจะเดานะครับว่ามันจะทำได้ดีกว่าเดิมขนาดไหนนะครับเพราะว่า AI ในสุดท้ายแล้วมันแข่งกันที่ RAM นะครับว่าเอ้ยยิ่ง RAM เยอะเนี่ยก็แสดงว่าความรู้ในหัวมันเยอะนะครับมันใช้งานหลากหลายได้เยอะกว่านะครับผมแล้วก็การพลิกแพลงอะไรมันก็จะเยอะนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะมีการตอบสนองที่ไวนะครับผมยิ่งแรมน้อยในความองค์ความรู้มันก็ยิ่งน้อยนะครับซึ่งตัว iPhone Air เนี่ยเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมได้แค่หวังอย่างยิ่งนะครับว่าเขาจะทำดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าจะแรม8 GB เองก็ตามนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยแตกต่างจาก 12 GB มากขนาดนั้นหรอกมั้งในการตอบคำถามอะไรพวกนี้นะครับผมหวังลึกๆอย่างนั้นมากเลยนะครับเรื่องหนึ่งที่ controversial มากๆเลยนะครับผมแล้วน่าจะเป็น topic หลักนะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมนี้ไม่พ้นเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับทุกท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าแบตเตอรี่ของตัว iPhone Air เนี่ยแย่ที่สุดใน line up iPhone 17 ทั้งลายเลยนะครับผมเครื่องใหญ่ก็จริงนะครับผมแต่ว่าความที่มันบางนะครับผมมิลลิแอมมาเลยน้อยที่สุดนะครับแต่ความจุแบตเตอรี่ที่น้อยๆที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้นะครับผมคือถ้าเกิดว่ามันสามารถทำได้ตามที่ Apple เคลมไว้นะครับผมคือถึงแม้ว่าตัวแบตจะมีความจุน้อยมากนะครับผมแต่ว่ามันมี performance คล้ายคลึงนะครับผมกับรุ่น Pro นะครับทาง Apple เองเนี่ยมีการเคลมว่านะครับการใช้งานของ iPhone Air เนี่ยมีความยาวนานนะครับผมเทียบเท่ากับตัว iPhone 16 Pro ของปีที่แล้วเลยนะครับค่อนข้างจะ impressive นะครับผมถ้าเกิดว่าเรา consider เรื่องปริมาตรของเครื่องอะไรพวกนี้นะครับผมโอ้โหเครื่องบางขนาดนี้อยู่ได้เท่า iPhone 16 Pro เลยนะครับผมมั่นใจนะครับว่าเขาอ้างอิงจากการ test efficiency core อย่างเดียวนะครับผมคือการดูวิดีโอเฉยๆนะครับดูสตรีมมิ่งจาก Apple TV อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยก็อ้างอิงได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าในสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยคุณเลื่อน Facebook ไปนะครับผมคุณเลื่อน TikTok ไปนะครับคุณคอมเมนต์คุณไลฟ์สดคุณถ่ายรูปอะไรพวกนี้เนี่ย แค่กดเข้ากล้องก็กินแบตมากกว่าแล้วนะครับผมเพราะมันใช้ performance core แล้วตอนเข้ากล้องนะครับ ผมก็เลยมองว่านะครับไอการเคลมแบบนี้เนี่ยมันอาจจะดูแบบ misleading ไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเทียบกับ 16 Pro Max แล้วนะครับผมระหว่าง iPhone Air กับ 16 Pro Max เนี่ยผมมั่นใจนะครับน้อยๆก็ต้องมี 40%นะครับผมคือ iPhone 16 Pro Max เนี่ยเหลือ 40%นะครับผม iPhone Air นี่แบตหมดไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมในแง่ของการใช้งานตามปกติประจำวันตอบไลน์ตอบลูกค้าเข้าเพจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ใช่มานั่งดูวิดีโอเดียวนะครับทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าโอ้โหพี่สับมาขนาดนี้พี่พูดเยอะขนาดนี้นะครับพี่โอ้โหไม่มีอะไรดีเลยนะครับผมแล้วก็อะไรมันก็ดูไม่คุ้มค่าไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับผมขออนุญาตแชร์ information ที่สำคัญนะครับผมที่ผมได้คุยกับ user หลาย ๆ ท่านนะครับที่หลังจากได้ดูการเปิดตัวแล้วนะครับผมเห็น iPhone Air มันเอ้ยผมต้องจองเลยนะครับผมชอบมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเหตุผลอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะมีอยู่ 3 ข้อหลัก ๆ ด้วยกันนะครับผมเท่าที่ผมทราบมานะครับหนึ่งก็คือว่านะครับเขาต้องการเครื่องที่มันหน้าจอใหญ่นะครับผมแต่ว่าเบาแล้วก็พกพาง่ายนะครับคือไม่สนอย่างอื่นเลยนะครับผมชอบแบบเอ้ยไม่อยากถือบน BTS เนี่ยไม่อยากถือหนักๆนะครับผมแต่ว่าอยากได้หน้าจอใหญ่นะครับอ่ะโอเคนะครับผมอันที่2ก็คือว่านะครับต้องการความหรูหรานะครับผม luxury นะครับมีสไตล์ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็มีความแตกต่างกับ iPhone รุ่นก่อนๆอย่างชัดเจนนะครับโอ้อันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันหรูจริงนะครับผมอันนี้ไม่เถียงเลยนะครับมันเรียกว่าเป็น luxury product แบบอีกขั้นหนึ่งไปแล้วนะครับผมการเลือก based on ความหรูหราแล้วก็ความชอบ taste ส่วนตัวอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องดีนะครับมันก็ทำให้เราชอบสิ่งของนั้นมากขึ้นอยากใช้งานมากขึ้นนะครับอย่างที่3นะครับคือเรื่องสีทองกับสีฟ้านะครับผมที่แบบเขาบอกว่าออกแนวแบบละมุนแล้วมันเห็นแล้วมันชอบนะครับผมเห็นแล้วมันแบบเออรู้สึกมันเออมันโอ้โหมันพาสเทลนะมันใหม่ๆนะครับมันเป็นสีอะไรที่มันดูเออดูละมุนตานะครับผมซึ่ง contrast กับตัว 17 Pro ชัดเจนนะครับผมวันนั้นสีฉูดฉาดมากนะครับก็อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของเขานะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่มาแชร์กับผมนะครับก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยทุกท่านชอบอะไรยังไงนะครับผมใช้งานยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เลือกเพราะอะไรนะครับผมเพื่อที่จะเป็นความรู้นะครับผมแล้วก็ช่วยในแง่ของการตัดสินใจให้หลาย ๆ ท่านต่อไปนั่นเองนะครับ